การได้บ้าง
เดี๋ยวดอกไม้จะไม่เม็ดเจอว่าไปเลย
พวงหรีดเคยทำไหมพวงหรีด
ตรงนี้ก็เคยทำนะ
นี่ไงเนี่ยคือพวงหรีด อันนี้แหละคือพวงหรีด
แต่ก็ทำพวงหรีดดอกไม้สดเราทำพวงหรีดดอกไม้
ดอกไม้แห้ง แต่ว่าเคยทำตรงนี้ดอกไม้แห้ง
ทำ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 
ดอกไม้สดไม่เคยทำดอกไม้จันทร์เคยทำไหม
ดอกไม้จันทร์นั่นแหละเคยทำแต่ดอกไม้จันทร์ชัวร์เลยว่า
แล้วไอ้นี่เคยทำไหมขันหมาก น้องแอลเขียนด้วยนะคะว่ามีทำพวงหรีดมีทำขันหมาก
มีขันหมากไม่มีนะ
ที่ที่พี่สุภาพรบอกนะว่ามีขันหมากด้วยแต่คือวันบางวันที่อาจจะไม่ได้ไปอะไรเงี้ย
แต่จากการสอบถามหัวหน้ากลุ่มคุณสุภาคือคุณสุภาพรทราบว่า
ว่ามีการอบรมที่นิคม
มีการอบรมที่นิคม
ในการจัดทำดอกไม้สดเช่นพวงหรีด แต่ข้าพเจ้าจำรายละเอียดไม่ได้แค่นั้นแหละพอละไม่เป็นไร
คนแก่แล้ว
มันหลายโครงการ
ยังนานกันนะนะ
เน้นของที่สุมาลีว่าหลายโครงการจนจำไม่ได้
ผู้ใหญ่เลี้ยงพึ่งแค่ไหนไรนะโครงการมาละ
เลี้ยงพึ่งแค่ไหนละ
เอออย่า เอออย่าจุนนัก
ครับแค่นี้แหละติดตามกัน ลงลายมือชื่อได้ไหม
เซ็นชื่อให้หน่อยค่ะพี่
ครับได้มาสอบมาถามแล้ว
มาสอบถามแล้ว
ครับ
ที่มีความผิด
ไม่มีไม่ได้มาเอาความผิดชาวบ้านมาติดตามโครงการว่าเขาได้มาดำเนินการให้ไหม ครับ มาทำไหไหม เขียนสวยกว่าเจ้าหน้าที่
สงสัยจะไม่ทันคุณพินแล้วล่ะใหญ่
จดหวยทุกวัน
เพราะกว่าจะถึง
มา
บ้านนาสัก
นี่ตรงนี้
ก็จะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ๆชินมาหยดเส้นเช็ดเจ็ดวันไม่มานะคุณกรุณาคืนเงินสามหมื่นห้าพันบาทด้วย
เป็นเจนกันนะ พอได้ไปกัน
ไปหมู่สาม
มาถามว่าเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการโครงการให้ชาวบ้านไหม นี่เขียนสวยจริงนะ
นั่นแหละระเบียงของหมู่บ้าน
ยับโม
หรือก้าหมู่บ้านเนี่ย
มหกแล้ว
แต่คนนี้บ้านนาเนี่ยที่ปรึกษาแกจะเอาคุณอรไทยเนี่ย
เป็นกรรมพันธุ์นะเพราะลูกเขาก็ลายมือสวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เลย
มันต้องเป็นคุณอรไทยที่ต้องหาเอกสารก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้ากรรมพันธุ์หนูคงได้พ่อ
นี่ไงแม่เขาสวยมาลูกก็สวย
มาติดตามทำทึ่ง ว่าเป็นพรือ
อืม อืม เซ็นเซ็นไปเลยใช่ไหม
เสร็จไปแล้ว
เอาเซ็นมาเลย
เขียน
ครับ
ใช่ใช่
เขียนโครงการไอ้
ถ่ายเลย
ไอ้
นั่น
ถ่ายเลย
หน่อยเรากินเซ็นไปเลย
ถ่ายแต่ตัวหนังสือได้ไหมคะพ่อถ่ายแต่ตัวหนังสือเนาะ
ครับ
อ่าไม่ยังไม่ถ่ายเป็นเป็นวิดีโอถ่ายดูเฉย
อย่าถ่ายแบบนะ
อย่าเนาะ
ถ่ายเก็บไว้ก็ได้ไม่เป็นไร
ๆง่ายถ่ายเก็บไว้เผื่อคนนี้กังวล เผื่อก็กังวลไม่รู้เซ็นอะไรไปวันนั้นเดี๋ยวไปนอนไม่หลับเจ็ดวันอีก
ไอ้น้อย เอาเขียนเลขที่ฎีกากับรุ่นใส่ไปหน่อยค่ะ
อันนี้คือ
เพราะว่าการเซ็นนี่บางคนก็เป็น
สี่แปดสี่แปดรุ่นสี่
กังวลอยู่แล้ว
สิบแปดรุ่นสี่
พีสี่แปดรุ่นสี่
ครับ ถามทุกโครงการเวลาอบรมเสร็จ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
มันนอนนี่เปล่านกค้างนี่เหรอ
นอนที่สุราษฎร์เนี่ยครับ
อืม
อีกป้ายหนึ่ง
มากินอาหารใต้ห้าวัน
อ๋ออร่อยไหม
อร่อย
อืม
เผ็ดเลยเนาะ
กินได้ครับ
อืม
เหมือนอาหารอีสานเผ็ดเหมือนกันแต่เผ็ดคนละแบบ
อย่างอีสานชอบแกงอ่อม
พี่น้อยขอใบรายชื่อหน่อย
ใบรายชื่อ แบบไหนใบรายชื่อ
มีชื่อคนไหมอ่ะ
ในนี้เหรอ
เออ
ไม่มี
เดี๋ยวนักหลังอยู่นะถ้าความไปทำไม่ได้กันแล้ว บอกว่าไม่ได้
ปลาท่วนเรานุ่ตกเลยแล้วอย่างนั้น
บอกว่าไม่ได้จัดไปเดียว นี่ก็แหละให้เท่านี้เอาเท่านี้ได้โตไปเรื่อยมันก็ต่ำลงไปเรื่อยพอต่ำโอ้ไปก็ให้กับ
นั่น เนี่ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เขานัดวันไหนไม่รู้ว่านัด ทำเรื่องไอ้ที่ ตะวันน่ะ ว่าสักอีมาแม่มาหรอกเพราะว่า ว่ารู้จักคนมา
อืม ไปไปว่านโบราณนี่ตกเลยปลาท้วน
นี่ก็วันนี้ไปเที่ยวฝุ่นนี่
ไอ้ ท่านไปใช้ไปได้โทน
ว่าไงพวกเอาจะโดดเลยเนาะเพราะ โอ้โคนแกเตียนจัดป่าปั๊มนี่ ปั๊มอย่างตอกอยู่เซ่ลายเลยเดี๋ยวยกไปตานอก
<laughs> เออ
ยกไปผู้ว่าใกล้ได้เดี๋ยวเปิดหน้าว่าลักปั๊ม
ถ้าว่าปั๊มปั๊มทุ่งซี่ลายอันรอยว่าลูนแค่ได้
แกว่า ครับแกว่าชวนชวนผมดีว่า
เออ
โอ้ไม่ไม่อันยุ่งเวลาเราไปใกล้ที่ร้านอยู่
เออ
ซึ่งเรากับเพลกหน้าเรา นายก็เหมือนเหมือนตัวเขาตึงนี้ผมแปลกหน้า
เออก็ก็ มาแต่คนรู้จักเจ้านี่หน้าดีนี่ก็ไม่ปลื้อแต่คนไม่รู้จักไม่รู้เคยมาหน้าเปล
จ้า นี่ผมมาหน้าแปลกกันนะแต่ว่ารถนี่ผมอะไรก็ถูกกัน
<laughs>
เอาไปเจียวเดี๋ยวก็มาจู่ให้กันดีเอา
เรียบร้อยแล้ว
รถพวงให้
ไอ้ปั๊มอะไรกันดู
อืม
เป็นไปได้
เดี๋ยวบอกว่าวันยาบอกว่ายาลงเรื่องกันเน้น
เล่ง
ทีนี้ไม่มีนะสตูลเป็นจ่ายไม้พ้อยเลย เอาซอบโคกโคกอย่างทิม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 
อืม
มันหลักบนต้นนะลูกลวงนะ
ก็
ไม้จ้อยป่ามันเลย
อ๋อ
เอาซอบมัดมัดยางในรถนี่เลย
ก็
ทิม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 ปบเต็มซอบปั๊บมวนมวนมวนไอ้นู้นมาตึ้งถุง อันนี้ทิมต่อละ
อืม
มีวันนี้ก็มีมะ
พอ พอเจ้าของเจ้าของสวนเก่าซึ่งเห็นเห็นแต่ไล่มันแหละ
ตอนนี้
อืม
ตอนนี้ก็มีตอนนี้ก็มีบ้านนี้ก็มี
เลือแต่ไล่
จึกจักจึกจัก
อันนี้อันนี้ก็คือ
นี่ก็ไปประจำปั่นนุ่มมา นี่ก็ยาวก็เรือต้องไปลงเต้นละ
อ๋อเอาใจต้องไปเม็ดเนี่ยโอ้
ลงมาก็ไปเม็ด เป็นโอป้า เป็นหมู่บ้าน
ผมกับนั่น
ดับกันเป็นอาทิตย์
ไม่ต้องกังวลนะพี่เพราะว่าหนูมามาแค่สองครั้ง
ไอ้นั้นเลย มัดมารอ ว้าผู้ว่าไป ผู้ว่าไปเชียงบุรี เชียงบุรีไม่ได้ไปโตโตโหหรอก
กับ
เป็นบ้านนะ
อืม
หนักแน่
อะไรนะ เลขอะไรนะ
พีสี่แปด อันนี้
ครับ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 
ไปเออใส่ใส่ขึงนี่
คุณพี่ อ๋อไปใส่ขึ้น
เข้านิคมต่อ
เก้า
ตอนนี้น่าจะกลับนิคมแล้ว
ทำงาน อ๋อ
ตอนนี้เหรอน้องข้างนี่เหรอ
ไม่มาที่ศูนย์ก่อน กลับไปนอนในเมือง
เออ
มาจากในเมืองมาที่ไหนที่ไหนก่อน
เออพระแสงแล้วพระแสงแล้วมานี่
อะไร
เดี๋ยว
จำตำบลไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเราไป
พี่ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ไม่ไม่
จริงป่ะ
ไปตำบลอะไรมา
สุกอะไรวะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ
นิคมเหรอเป็นนิคม
ไม่ใช่ไม่ใช่นิคม ไปที่ที่เขาแบบจัดโครงการนี่แหละแต่มันไม่ได้ครบ